เอ้า คุยกันอยู่ดีๆ คุยกันอยู่ดีๆ ตื่นมาก่อน sit down ก่อนนั่งก่อน น่ะ ไม่ไหวแล้วนั่งไม่ไหวแล้วท่าทาง หลับอีกแล้ว
มีแค่รถนัดนี่
รถใคร
ไอ้นัดนะ
ใช่นี่
แม่นนะมั้งมีแต่หมาเก็บหมาหมานะ
เออ แล้วไปทางไหนอีก เดี๋ยวหนีก่อนถ้านอนน่ะ You just sleep always sleeping ฮะ ไปก่อนไปก่อน รถใครมา โอ้ยรถตากแดดยังไม่ได้ล้างรถเลย ไหนเจ้าของรถนี่ไปไหน ไปไหนล่ะ <laughs> ไปทางไหนจะให้ บริเวณวัด อืม ลุงแกเอาไปเก็บไหนวะ ป๊าดต้น นี่แหม อ๋อ no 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 ไม่เอา เดี๋ยวกัด no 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 it's okay โอ้ยยันหมากัด เฮ้ย โอ้ ต้นกล้วย มีใครรดน้ำแตงแล้วบัดนี้ แตงกวาได้นี่ แตงกวาหรือบวบ อ๋อ บวบเหลี่ยม โอ้ยยันหมากัด ต้นมะกล้วยไหม ขึ้นแล้ว นี่ต้นทับทิม อ๋อ ทับทิมแตกแล้วไหม เน่าไหมนี่ เน่าแล้วไหม โอ้ ว้าย เน่าแล้ว ตกเลย อืม นี่นี่นี่ จะเน่าก่อนละวะ ไม่มีน้ำ ไม่เด็ดหรอก เอออันนั้นต้นแพร ต้นแพร ที่วัดปลูกอะไรเยอะ วัดก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเป็นเหมือนบ้านนี่แหละเอามาโมโฮมมาวางไว้สองหลังติดกัน นี่ต้นหมักแพรโอ้ยพี่น้องต้นแพร บ่มีน้ำ ต้นหมักแพรอะไรทำไม มันเป็นอย่างนี้เนาะ ตายหมดเลยนี่ไม่มีใครรดน้ำมันแม่ โอ้ อันนี้ดงพุทราจีนเด้พี่น้อง พี่น้องดงพุทราจีนเด้นี่ ป๊าดดงพุทราจีนอีหลีเด้นี่ ป๊าด มันแตก ขนาดนี้ตีเนี่ย เออ พุทราจีนเด้นี่ แปลว่าเม็ดมันหล่นเนาะ โอ้พี่น้อง ในหลังวัดนี่มีอะไรปลูกเต็มเลยได้นี่ อืม ได้กินอยู่ โอ้ยอะไรมาตอดกันเนี่ย ต้นพุทราจีนว่ะ บ้าเต็มเลยเนาะ ไม่มีน้ำนี่ <laughs> ไม่มีน้ำรดมันได้นี่ มีฟุตทรัคด้วย เบิด พี่น้องป่าพุทราจีน เบิดสุดยอด เอา มันใช่หวะ มันขึ้นเต็มขนาดนี้น่ะ อืม ต้นหมากกระทันมันก็มีน้ำแหละเนาะ อืม โอ้ย น้ำได้นี่ อืม โอ้ยมันใช่เหรอ ใช่เหรอเนาะ <laughs> พูดไปงงไป ดูพระอาจารย์ จัดวันลอยกระทง มอไซค์ใครมาน่ะ ดอกสโน มีอ้อยด้วย นี่ ดอกสโน โอ้ยดอกสโนหลายคัก ผักบุ้งด้วยหนึ่ง ป้าดมีผักบุ้ง ผักบุ้งด้วยผักแว่นด้วยใช่ไหม บัวด้วยโว้พระอาจารย์ปลูกคัก นี่กินสดๆก็ได้เด้เด้เนี่ย กินกับน้ำพริกน่ะ อืมกรอบจน อืม กินหมดเลยสาวจัน <laughs> สาวจันกินหมดทุกอย่าง อืม อืมพระอาจารย์เดินรอบ เรียบร้อย บ้านคนไทยค่ะ อยู่หลังบ้าน หนุ่มปรินเซสตามพระอาจารย์ไปเลย หมาน้อยไหม ปรินเซส เขาพิษบ้านว่ะ <laughs> รถเก๋ง นี่ค่ะ โอ้ย มือ มาวัดก็เดินรอบวัดละวันนี้นะ พามา มีหอดอ้อยเม็ดต้นอ้อยก็มีไหม อ้อยไหมอ้อยดำเด้ อือ เนี่ยมาโบโฮมเขามาซื้อแล้วก็มาตั้งตรงนี้นะ มาโบโฮม เออ ตั้งไว้แบบเนี้ย บ้านคนไทยค่ะ บ้านคนไทยอยู่หลังวัด นี่ อ้อย โอ้ย โอ้ มีปลาด้วยไหม อืม มีปลาด้วยพี่น้อง เพื่อนเพื่อน เมื่อกี้ไม่เห็นเข้ามา มาบ้านคนไทยเรา <laughs> มา เขาก็มาจอดรถบ้านแล้วเขาก็จะเดินเข้าไปบ้านเขา เข้ามาในวัดนี่มันง่าย ไป ไปต่อ บริเวณวัดในเท็กซัส Princess <laughs> มีต้นกระถินด้วยเด้หลังวัดนี่ดูต้นกระถิน บ้านสายจันก็มีต้นกระถินนะถินยอดกระถินมีมะละด้วย <laughs> ต้นมะกรูดเนี่ยต้นมะกรูดเนี่ยพริกก็มีจ้ะเอ้ยมีมักต้นด้วยบริเวณวัดปลูกได้ทุกอย่างผักบุ้งไหมผักบุ้งเลื้อยไหมเนี่ยพริกทำพริกกะปิจนเด้ดีจังเอ้ยรอบบ้านถั่วนี่ไงถั่วกินได้ถั่วกินถั่วก่อนผักสวนครัวหลังวัดพี่น้องเนี่ยบวบเว้ยบวบขึ้นจนนนแม่อืมถั่วกรอบดีอยู่อยากกินไหมหวานอืมอ๋อหมักต้นไหมนั่นน่ะสวนครัวหลังวัด